สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้บูมจักรเพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อพระกันบ้านคุณอาท่านหนึ่งซึ่งส่งภาพมาทางไลน์ครับแถวพาซิโอกาญจนาภิเษกซึ่งใครที่มีพระเครื่องนะครับ อยากจะปล่อยแบบในคุณอาท่านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ส่วนท่านอื่นๆนะครับ สามารถโทรนัดคิวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยครับ
นี่ลองดูนะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนั้นสมัยนั้นจองกับไอ้เนี่ยไอ้ใครอ่ะสมัยไอ้ที่มันจักรวาลใครอ่ะไอ้
อ๋อกระหนกข้างๆเฮียไปปิดเอง
บอลมาปิดเองเท่านั้นเองก็ปิดเอง
นี่ก็จะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้ครับรับกับมือเลย
ก็ขึ้นทำให้ดูแบบสวยขึ้นนิดนึง
สวยขึ้นไง
ปูนพันล้าน
อันนี้ผมไม่ได้จับเลยมีหนังสือ ให้เป็นชุดเลยหนังสือผมอยู่เนี่ยเดี๋ยวดูหนังสือเนี่ยยังไม่ได้แกะเลย
อ๋อ เหรียญมหาชนกนะครับ พิมพ์ใหญ่
เนี่ยก็คุยคือพูดตรงๆอ่ะไอ้พวกนั้นก็บอกเฮียมาแบ่งกันผมเห็นว่า อันไหนไม่ได้บอกเลยนะไม่ต้องเกรงใจเพราะไม่ดีก็บอกช่วยกันบอกผม
ครับ 5 5 7 5 7
57 57แต่ห่วงมันไม่
อืม
ใช่ เนี่ยอันนี้ไม่ดูนะเนี่ยในที่เขามาพวกเขาเนี่ยอันนี้ลองช่วยดู
อันนี้โค้ดกวเนาะกว
กวกวกวรู้สึกจะ4 กว่านะ
43
43ใช่ใช่ใช่ เชิญเสด็จปู่
อืม
เนี่ยรูปเนี่ยสมัยท่านทำพิธีใหญ่ที่ตลาดนานาไอ้ซอยนานา
ครับ
ผมไปสมัยนั้นแจกตะกรุดแล้วก็เหรียญนี่
ตะกรุดแฝดบ้างอะไรบ้าง
ตะกรุดนี่ใส่นะใส่ว่ายน้ำไม่ได้นะมันหายไปเลย
อืม
แล้วก่อนมาห้อยนะพวกอันตะกรุดโทนโหใครจะรับเลยฝรั่งงงเลยอ่ะ มีโกนมาเลยเนี่ย โกนขนแข้งปั๊บปั๊บปาด
ในสายวัดสายพระสายนู่นนี่นั่นมาตลอด
นั่นมาเรื่อยเลย
แล้วก็ทำธุรกิจมาด้วย
ทำธุรกิจ
อืม
อันนี้หลวงพ่อคูณนั่นเนี่ยรุ่นท้ายิงอันนี้ไปรับกับมือมาตอนนั้น
ยอดธง
ยอดธงอ่ะไปรับกับมือ
แล้วได้ยอแล้วมีคนยิงไหมก็
โอ้มีคนไปยิงนะอีกคนหนึ่งเป็นเขาลองยิงอ่ะท่านนั่งเนี่ยมันบอกนะกลัวหลวงพ่อหน้าเสียยิงแค่ช้าไม่มีออกเลย
เฮ้ย
จริงๆหลวงพ่อคูณเนี่ยนะต้องรับกับมือนะไม่มีต้องไปรับกับมือท่าน10,000
หลวงพ่อคูณเนี่ยนะ
บาทรับในห้องนอนเลย
แสดงว่ารุ่นนี้ที่ดังนี่คือมีคนไปลองแล้วเว้ย
ดัง ไปลองมาแล้วท่านถึงกล้าเรียกรุ่นท้ายิงผมไม่เหมาหมดเลยใช่ไหม15
15 15 เอาแล้วทองคำอ่ะพวกทองคำมีไหม
ไม่ทัน
เอาไม่ทัน
ผมไปวันนั้นเปิดโบสถ์จังละกรรมเลยนะเหมาหมดเลยนะ
อ่า
ทองแดงผมก็แจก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 หลานผมตกจากชั้น5ลงมาไม่เป็นไรเลยลงมีเบาะรับแบบนี้เนี่ยหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกเนี่ยนะนี่ไอ้นี่นวะนะ
อันเนี้ยนะ ปกวัด
วัดหลวงปู่ไข่ครับผมปี 15ครับผมมีทองแดงมีประมาณเกือบ10
วัดปูไข่ปี 15 เนี่ยนะ
องค์ที่บ้าน
อ๋อนี่เขาขึ้นกันนี่แสดงว่าประสบการณ์นี่ก็คือได้เห็นมาแล้วตกตึก
โอ้ เห็นมาแล้วตกตึกไม่เป็นไร
อาจจะเชื่อไม่เชื่อเอาฟังดูลองดู
ไม่เชื่อก็ฟังดูแล้วกันยังมีทองแดงอย่างนี้นวะผมเนี่ยผมก็แจกลูกหลานแต่ก่อนเนี่ย
อืมอืมอืม
เด็กทำงานพอใครออกลูกมานะแจกองค์เป็นคนชอบแจก
เพราะยุคนั้นเนี่ยเหมือนพ่อก็สอนให้แจกใช่ไหม
แล้วมาแจกโอ้โดนแทงโดนอะไรกันมาเรื่องสุดยอดแล้วกันนะประสบการณ์เรื่องจักรเพชรผมไม่เคยเห็นเหรียญไหนที่เหนียวขนาดนั้น
เข้าใจ อันนี้พูดถึงเหรียญจักรเพชร หลายหลายองค์ก็ชมพิธีของเหรียญจักรเพชรก็ยอมรับ
โอ้ยอดเลย จนโอ้ยมีหลายเรื่องสมัยนั้นน่ะรู้สึกดูเลยอันไหนชอบใจไปดูได้เอาได้เอาไป
อ๋อ ปู่โต๊ะ
สิวลี
ผมไม่ซีเรียสมารู้จักมาเจอกัน
มาไม่เรื่อย ถึงบอกที่ผมอยากที่คุณถามมาผมอยากรู้จักนะแล้วได้มาคุยกันอันนี้เหรียญกรรมการแกะเลยตัดดูได้ไม่เป็นไรคือผมพูดตรงๆนะคุณให้เท่าไหร่บ่
เฮียตรงๆมาก่อนเลยเดี๋ยวว่าโอเคเดี๋ยวผมจะได้ประเมินมาว่าเท่าไหร่
ก็ให้มาเอางี้ดีกว่าเอาอะไรเงี้ยมาชอบอันนี้มาดูนะอันนี้ก็ลองดู
ง่ายดี ไปแยกไว้เพราะบางอันก็เราก็ทำงานได้แล้วก็ทำ
แยกว่า เชื่อไหมอย่างหลวงพ่อเพี้ยนนี่นะผมนี่ลูกศิษย์เงินตัวหลัง
อืม
มีเนี่ยเป็นลังเป็นกล่อง
อืม
ไม่มีใครเอาผมก็เลยมาทำให้เป็นสามสีสามกษัตริย์ผมมีนะผมแจกลูกน้องผมอะโอ้รถอะคนละเหรียญละเหรียญละเหรียญทุกวันนี้บอกใครมีก็ให้เหรียญละ
แล้วก็เช่ามา สามสี อืม
5,000 แม่งไม่มีใครให้
ไม่มีใครให้เลยเหรียญหลวงพ่อเพียรรุ่นแรกนะ
อันไหนช่วยดูด้วยนะอันไหนไม่ดีบอกเกี่ยวมาเลยอย่างนี้ไม่ดี
ครับ บางอันเดี๋ยวทำราคาให้ใกล้เคียงที่สุด
ได้ทำแล้วก็เอา นี่ดู
นี่เป็นหลวงปู่กีบวัดตลิ่งชันรุ่นแรกถ้าเป็นกระไหลเงินจะพบเจอได้น้อยกว่ากระไหลทอง
หลวงพ่อเกียรติวัดตลิ่งชัน จะหายน้อยครับครับอันนี้ตะกรุดทองคำหลวงพ่อเพี้ยนวัดเก่งกฐินเนี่ย 4-5 ดอกแล้วผมใส่หลอดนะใส่มือท่าน
นี่วันนี้เรามา
หลวงพ่อเพี้ยน
เห็นตะกรุดหลวงพ่อเพี้ยนอันนี้คือท่านจารย์ให้ในยุคแรกๆเลย
นี่ ครับโอ้โหผมลูกศิษย์เอกเลยเป็นร้อยเลยนะ
<laughs>
ร้อยองค์ เดี๋ยวมาให้กันดูยิ่งบูชาผม
แล้วถามเฮียนิดนึงทำไม
ครับ
ถึงมีรูปหลวงพ่อเต๋พระยันรุ่นแรกของหลวงพ่อเต๋ว่า
โอ้
มีประสบการณ์ไหมกับหลวงพ่อ
รู้ไปผมไปหาท่านเลยนะสมัยนั้นนะตอนนั้นอุ้มท่านอะไรท่านกินคือนี่ไงของท่านเนี่ยของผมมี3อัน
ครับ มี
นี่หน้าเสือ
ครับ
รุ่นแรกอันนี้มันมีแล้วมีผมมี2อันอีกอันอันนี้รุ่นที่2ไอ้รุ่นแรกจะตรงนี้จะเป็นร่อง
อืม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 
อันนี้ผมเลี่ยมไว้อันนี้ไม่ได้เป็นร่องตลับยาหม่องมีใหญ่มีเล็กผมมีหมดอ่ะ
ตลับยาหม่อง อ๋อแสดงว่าเคยไปเจอไป
เคยไปโอ้โหท่านยังบอกไอ้หนูมากินข้าวลูกท่านใจดีใจขาวขาวนี่นะเสด็จปู่อยู่นี่นี่ที่หล่อเนี่ย องค์ขนาดเนี่ย
แค่นี้เหรอ
เนี่ยผมเอาสมัยนั้นไม่มีจะใช้บอลค่ะเนี่ยเห็นไหมเสด็จปู่ท้าหมาผมตาดาถอดได้นะเนี่ยไอ้
เฮ้ย เฮ้ยขนลุก
เนี่ย
องค์นี้เหรอที่บอกว่าหล่อ16องค์เนี้ยเหรอ
16 องค์
เฮ้ยตรงปางด้วยนะ
16องค์ตรงเลยเป๊ะเลยท่านอนุญาต
เนี่ย
พูดกับผู้คนตรงๆเลยไม่มีไม่โกหก
สัจจะเอ้ยแต่เรื่องสัจจะนี่สำคัญมากสำคัญจริง
สัจจะจริงๆนะผมเป็นคนผมชอบผมนึกบอกอยากเจอคุณมาคุยกันแต่วันนี้เพิ่งเอาแล้วนะ
เห็นไหมทำไมกูถึงนับถือสัจจะเพราะว่าสัจจะมันเป็นเรื่องที่สำคัญจริง
อันนี้
คือคนโกหกไม่อยากไปยุ่งนะ
ใช่แต่บางไผ่ต้องเก็บ
แต่อันนี้เชื่อไหม เล่นพระมาไม่เคยเจอเลยนะไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยินรู้มันมี
เจอไหม โอ้หายากมาก
น่าจะประมาณหลักสิบ
มีทั้งหมด100 องค์แล้วก็นอกนั้นอีกนั้นมี
ลงหนังสือด้วยไหม
ลงหนังสือครับ
ที่ลงหนังสือยุคเก่า
คุณเปิดใน Google ดูได้เลยว่าเนี่ยเงินเนี่ยมีทั้งหมดมีแค่100 องค์อันนี้ที่มันขายต่อโคตร08นั่นเป็นส่วนมากเป็นทองแดงหมดคุณดูสภาพก็รู้
ๆอืม จริงๆต้องเรียกได้ว่าพระแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยเขานิยมกัน
โอ้ หายากมาก
เพราะว่าหนึ่งวิธีการหล่อการแต่ง
เชื่อไหมว่า อันนี้นะบางคนบอกเพราะว่าองค์เนี้ย
แต่ก็เพราะว่าสร้างด้วยวาระ
คนที่เขาสร้างมาเขานิมนต์หลวงพ่อมาไม่มีใครรู้จักเลยหลวงปู่ทิมถึงดังเลยปัจจุบันปี08อ่ะ
อืม
สร้างก่อนเหรียญอีกเป็นสร้างพระประจำจังหวัดระยองไม่มีไงเขาถึงสร้างขึ้นมาก็เลยสร้างเป็นขึ้นมาเศษเหลือก็มาทำเป็นกิ่งแล้วก็นิมนต์พระระยองทั้งหมดมาแม้แต่หลวงพ่อเงินบางหลวงพ่อเงินมาดอนหยอดมากันหมดพอเสร็จพิธีปุ๊บคนที่นิมนต์หลวงปู่ทิมเขาคนนึกว่าท่านตายนะคนอื่นออกหมดละท่านยังนั่งอยู่เป็นลมท่านยังนิ่งอยู่เลยพอเสร็จคนก็เข้าไปหาหลวงพ่อหอมหลวงพ่อหอมชี้นู่นเก่งที่สุดชี้มาหลวงปู่ทิมคนยังรู้จักหลวงปู่ทิมไง
อืม อื
ตั้งแต่นั้นน่ะเขาถึงบอกนี่ผมได้จากที่นั่นมานะ
ม เฮ้ยแต่เรื่องพวกนี้เนี่ยต้องบอกขอบอกก่อนว่าจากประสบการณ์ที่เราคุยกับคนที่พอจะเก็บพระในยุคก่อนๆเราก็จะเห็นตระกูลพระกิ่งดีๆจะอยู่ในบ้านคนมีกระตังอันนี้พูดตรงๆเลยนะ
เฉพาะ อืม ใช่ ใช่ใช่
กิ่งดีๆอ่ะ
ดีๆอย่างเงี้ย
เนี่ยงานช่างดีๆแบบเนี้ย
แล้วดูเดี๋ยวไหม
ชอบอยู่กับคนมีตังค์เพราะว่าสมัยก่อนด้วยความที่ว่าหาด้วยความต้องการความหายากเพราะพระพวกนี้ทำได้ไม่เยอะ
อืม ทำได้ไม่เยอะหรอก
ทำได้ไม่เยอะเป็นแบบนั้นวันนี้เตรียมมาประมาณเท่านี้วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะได้เดี๋ยวให้เก็บก่อนได้ครับนี้จบยอดกันไป200,000
มาเท่านี้ก่อน
กว่าบาทแล้วก็ได้คุยได้ฟังประวัติหลายๆหลวงพ่อ
หลายอย่างหลายองค์
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามในคลิปนี้นะซึ่งได้มิตรภาพเพราะว่าเราได้ไปคุยได้ไปศึกษาได้ไปหาข้อมูลต่างๆแล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยเห็นอะไรต่างๆ FC ติดตามไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ยินดีให้คำปรึกษาด้านการซื้อและการขายเกี่ยวกับวัตถุมงคล และยังรับเช่าให้เช่า พระบูชา พระทองคำพระเครื่องหรือวัตถุมงคลต่างๆ และของเก่าโบราณ สามารถเดินทางมาติดต่อได้ที่ตึกยูเนียนทาวเวอร์ติดถนนเพชรบุรีตัดใหม่ชั้น G หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมา สามารถส่งข้อมูลมาได้ที่ LINE @boomjakpet ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ